สวัสดีครับพบกับตั้ม DIY นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาชวนเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาลองทำโต๊ะพับสำหรับออกไปแคมปิ้งกันนะครับผมก็จะทำแบบโต๊ะที่สามารถพับได้ใส่รถได้สะดวกนะครับไม่ใหญ่มากก็เรามาดูวิธีการประกอบกันนะครับผม ครับเดี๋ยวเราก็เตรียมขนาดไม้นะครับที่จะทำเป็นโครงโต๊ะพับของเรานะครับผม อันนี้เป็นโครงนะครับแล้วก็ส่วน top ของโต๊ะนะฮะ เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันก่อนนะครับผม เราก็ตัดไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ไม้เป็นท่อนๆแบบนี้นะครับก็ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะตีโครงขึ้นมาก่อนนะครับแบบนี้นะครับผมเออเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แต่คือผมจะใช้ สองอันนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบโครงแบบนี้นะครับอีกชิ้นหนึ่งแล้วเราก็จะพับ เพื่อให้สามารถพับเก็บได้ง่ายนะครับผมก็เวลากางก็ เราก็จะมีขากางออกมาแบบนี้เดี๋ยวเรามาประกอบโครงตัวนี้กันก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็ได้ไม้ ช่วงยาวกับช่วงสั้นมาละผมตัดไว้เรียบร้อยแล้ว โอเคเราก็จะมาต่อชนกันแบบนี้เลยนะครับผมง่ายๆเดี๋ยวเราทากาวด้วยนะครับผม แล้วเราก็เจาะน็อตเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยเราก็ได้สี่เหลี่ยมนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ทำการอุดรูหัวน็อตของเราให้เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาต่ออ่าใส่ขาโต๊ะกันนะครับผม ก็ความยาวประมาณสามสิบเซนนะฮะหนาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับผม ก็เราจะใส่ไว้ด้านในของกรอบนะฮะ ของกรอบโต๊ะของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจาะสกรูใส่กันเลยนะครับ ก็เราได้ตำแหน่งแล้วก็ ใช้สว่านเจาะให้ทะลุไปเลยนะฮะเจาะร่วมทะลุกันไปเลย โอเคเราได้รูมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ใช้เอ่อ เราก็ใช้นะครับเอ่อน็อตนะครับน็อต ตัวผู้และตัวเมียนะครับผม แล้วก็มีแหวนรองนะครับ เพื่อไว้เป็นจุดหมุนนะฮะเราจะใส่แหวนอ่ารองน็อตเอาไว้นะครับแล้วก็เสียบไว้ในรู ยึดขาไว้นะครับผม ครับเราก็มาถึงขั้นตอนนะครับ การใส่ ตัวบานพับนะครับผมใช้บานพับขนาดสองนิ้วนะครับเพื่อยึดโครงทั้งสองโครงนะครับให้ติดกัน ให้สามารถพับเข้าหากันได้นะครับผม แบบประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาร์คตำแหน่งนะครับแล้วก็ ยึดบานพับ ให้เรียบร้อยนะครับเราได้ตำแหน่งแล้วก็ทำการ ยิงตะปูยึดไว้เลยนะครับผม สำหรับบานพับ โอเคนะครับก็เรายึดบานพับไว้เรียบร้อยแล้วเราก็จะติดทั้งหมดสองชิ้นนะครับผมสองด้าน โอเคนะครับก็เราติดบานพับไว้เรียบร้อยแล้วก็สามารถพับเข้าออกได้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเตรียม ติดท็อปโต๊ะกันครับผมเราติดบานพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ เราก็พับโต๊ะเราได้แล้ว นะครับ พับเก็บได้ทีแรกว่าผมจะใส่บานพับสักสามตัว สองตัวก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับผมนะประมาณนี้ ก็เป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อจากนี้ไปนะครับผมจะเอาไม้ท็อปเนี่ย มาติด วางบนโต๊ะของเราเลยนะครับผม ก็ผมจะเรียงประมาณนี้ดีกว่านะครับ คิดว่าโอเคไหม ผมว่าโอเคอยู่นะ อ่าโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเจาะรูใส่ตะปูเกลียวปล่อยนะครับฝังไปแล้วก็อุดด้วยเดือยไม้นะครับเพื่อเป็นงานเก็บงานให้เรียบร้อย ก็เรียบร้อยแล้วเราติดพับไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองกางดู นี่นะครับเปิดปิดได้ โอเค ก็กางขาออกมาได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโต๊ะสำหรับแคมปิ้งของเรานะครับสามารถพับแล้วก็พกพาไปไหนได้สะดวกนะครับก็เหลือแค่การตกแต่งไม่ไม่ว่าอาจจะลง teak oil แลกเกอร์อะไรเงี้ยนะครับเพื่อความเพิ่มความสวยงามของ โต๊ะแคมป์ของเรานะครับผม ก็เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูได้นะครับผมวันนี้นะครับผมตั้ม DIY ต้องขอลาไปก่อนยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง Tum Nuttawut ด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ